สวัสดีครับนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาให้ดูนะครับสำหรับท่านที่กำลังหา เครื่องเจียนะครับ เครื่องเจียขนาด 4 นิ้วนะครับ หรือว่าขนาด 100 มิลลิเมตรนะครับ ยี่ห้อดีๆ สักยี่ห้อหนึ่งนะครับ ที่มีการรับประกันยาวนานนะครับ ผมแนะนำตัวนี้เลยนะครับ ยี่ห้อ DeWalt นะครับ DeWalt สายเหลืองนะครับ ตัวนี้สายเหลือง ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ รับประกัน 3 ปีนะครับนะครับ DeWalt เนี่ยจะเป็น เครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องมือนะครับ ที่ถือว่าการรับประกันยาวนานนะครับ อันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับเครื่องมือช่างนะครับ สายนี้จะรู้ดีนะครับ อ่ะทีนี้นะครับทำไมผมถึงแนะนำตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้มานะครับ ถ้าจำไม่ผิดผมได้มาจาก Home Pro นะครับเขาเป็นสินค้าที่ว่าลดราคาครับคืออันนั้นน่าจะเป็นตัวโชว์หรืออะไรสักอย่างแหละแต่ทีเนี้ยราคาตอนนั้นนะมันสูง แต่ตอนนั้นผมได้มาในราคาไม่แพงเลยตัดสินใจซื้อมาเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะผมทำงานด้านช่าง ต่างๆ มันก็ได้ใช้อยู่ดีนะครับเลยเวลาได้ราคาอะไรดีๆแล้วก็ซื้อเก็บนะครับ ดีกว่าเวลาเราต้องการใช้กระทันหัน เราไม่มีเครื่องมือมันก็จะลำบากนะครับ อ่ะทีนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ดูว่าจุดเด่นของตัวนี้คืออะไรนะครับ อย่างแรกนะครับ นี่เลยนะครับ สวิตช์นะครับ ตัวนี้เป็นสวิตช์ข้างนะครับมีไหมครับ นะครับ มันจะอยู่ใกล้มือนะครับ ตัวนี้นะครับ บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบนะครับ แต่ว่าก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับนี่ครับ การใช้งานแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะครับ แต่ส่วนตัวก็ชอบตัวสวิตช์ท้าย เพราะว่าอะไรที่บ้านมันมีนะครับ บางที ผมใช้รุ่นอื่นสลับใส่กันอะไรมันก็ง่าย หรือว่าบางทีสวิตช์เสียน่ะผมแค่หาสวิตช์มาปิดเปิดแค่นี้ก็จบ มันไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ที่ว่าสวิตช์ข้างเนี่ยบางทีมีกลไกมันด้านล่างบางทีถ้าอะไรไม่มีมันก็อาจจะหายากหน่อย แต่ ครับสำหรับ DeWalt เนี่ยไม่มีปัญหา เพราะว่ามันมี shop อยู่นะครับ หรือว่ามีร้านอะไรเยอะแยะนะครับ ก็หาง่ายอยู่นะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำนะครับอ่ะทีนี้นะครับจุดเด่นอีกตัวหนึ่งก็คือว่านี่เลยนะครับ มันไม่ใหญ่นะครับ ตัวนี้มันเล็ก นะครับ กระชับมือนะครับ แล้วก็มีที่กันลื่นเห็นไหมครับ ตัว body เนี่ย ตัว body ของ DeWalt นะครับ ที่สังเกตที่ใช้งานกันมานานๆเนี่ย มันจะแข็งแกร่งมาก เพราะว่าคนที่เคยใช้เครื่องมือของ DeWalt ในหลายรุ่นจะรู้ดี ขนาดมันตก หรือว่าอะไรเนี่ยไอตัวพลาสติก cover จะเหนียวมาก สมบุกสมบัน คนเคยใช้มานะครับ จะรู้ดีนะครับ เลยมาแนะนำนะครับ อีกตัวหนึ่งมาดูตัวนี้รุ่นนี้แปลงถ่านอยู่ด้านในนะครับ เวลาเราเปลี่ยนแล้วก็แกะด้านในออกมา อะไรหาไม่ยากแกะก็ไม่ยากนะครับ แต่ว่า สำหรับท่านที่ทำไม่เป็นก็ให้ไปจ้างร้านเปลี่ยนให้ก็ได้นะครับ เช่น คนแก่หรือว่าคนที่ไม่ค่อยมีความรู้เรื่อง การแกะเปลี่ยนถ่านก็ไปจ้างเขาเอานะครับ มันก็ไม่แพงนะครับ อันนี้ก็อาจจะมีปัญหานิดนึงสำหรับคนที่แกะไม่ค่อยเป็น เพราะบางคนก็ชอบรุ่นที่มันมีแปรงถ่านด้านข้าง ส่วนตัวผมก็ชอบเหมือนกันนะครับ แกะด้านข้างเปลี่ยนเลย ผมไม่ค่อยชอบแกะด้านหลังตรงท้ายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะง่ายกว่า แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาสำหรับผมเท่าไหร่นะครับ อ่ะทีนี้ก็มาดูกันว่าตัวนี้ความยาวประมาณเท่าไหร่ ความยาวแค่คืบเดียวเองนะครับ ตัวมัน และหัวนิดเดียวนะครับตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาเลยก็คือรุ่นเนี้ย ironman เนี่ย มันจะทำมาเป็นสีดำนะตัวนี้ ตัวด้านบนเนี่ยฝาครอบด้านบนอ่ะสีดำนี่ตัวล็อก ทำได้ดีมากล็อกเวลาเราเปลี่ยนใบตะกดตรงนี้นะครับ ถ้าเราเปลี่ยนจระบีใส่จระบีแล้วแกะฝาด้านบนแล้วก็ใส่เข้าไปตัวนี้ถือว่าทำมาได้สวย ถ้าใครเคยใช้รุ่นอื่นมาแล้วมาเห็นรุ่นเนี้ย มันจะเป็นสีดำเนี่ยตัดกับสีเทาเนี่ยมันจะดูสวยงามถ้าใช้รุ่นนี้ไปแล้วแล้วมาใช้อีกรุ่นหนึ่งของยี่ห้อนี้ บางทีมันอาจจะดูเด๋อๆเลยก็ได้เพราะว่าเราเคยใช้แบบดำนะครับตัดกับสีเทามันดูสวยนะครับดูหรู แล้วก็ไอ้ตัวบางใบเนี่ยก็จะเป็น แต่ว่าขาวก็ไม่เชิงนะครับเนี่ยขาวๆเทาๆนิดๆนะครับแต่ก็จะอ่อนกว่าตัวนี้นิดนึงนะครับสีอ่อนกว่านะครับออก ขาวๆเทาๆนะครับตัวนี้นะครับ อ่ะทีนี้ก็ มาดูสเปคก็ตัวนี้ก็720วัตต์นะครับ 12,000 รอบต่อนาทีนะครับใบก็ที่ผมบอกไปก็คือใช้ใบขนาด100มิลลิเมตรแล้วก็หรือว่า4นิ้วนะครับก็ปกตินะครับ เดี๋ยวผมจะมาชั่งให้ดูนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย มันเหมาะ มือขนาดไหนนะครับตัวนี้เป็นตัวที่มันไม่หนักนะครับตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้เน้นสำหรับคนที่ใช้งานในระยะยาวๆต้องการตัว soft ๆนิ่มๆนะครับ ตัวนี้ชั่งดูนะครับ น้ำหนักของตัวนี้นะครับผมชั่งดู ตัวนี้นะครับตัวนี้รวมสายเรียบร้อยนะครับแต่ไม่ได้รวมใบนะครับอยู่ที่ประมาณโล8นะครับตัวนี้ถือว่าเบากว่ารุ่นอื่นๆที่ผมทำรีวิวมาประมาณ2ขีดนะครับอันนี้ไม่รวมใบนะครับเฉพาะตัวเครื่องแล้วก็สายไฟนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ ตัวเครื่อง สายไฟนะครับ ก็ โล8นะครับถ้าเราใส่ใบก็ประมาณไม่เกิน2โลนะครับประมาณโล9นะครับก็เหล่านี้ก็ถือว่าเบากว่ารุ่นอื่นไปประมาณ 1-2 ขีดนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่ใช้งานยาวๆได้อย่างสบายนะครับตัวนี้ อ่ะทีนี้นะครับถ้าใครจะพิจารณาดูว่า มันเบาไปไหมหนักไปไหมอันนี้ไปคิดเอาเองนะครับแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะครับส่วนตัวก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับน้ำหนักประมาณนี้นะครับ ทีนี้มาลองฟังเสียงกันครับ ลองฟังเสียงว่าเสียงเขาจะเป็นประมาณไหนนะครับสำหรับ DeWalt รุ่นนะครับ DWE 8100S นะครับนะครับ720 วัตต์ เดี๋ยวก่อนผมเสียบปลั๊กแป๊บนึงนะครับเสียบปลั๊กแป๊บนึง โอเคนะครับตัวนี้เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อลืมไปนะครับมาดูตัวจับใบตัวนี้ทำมาได้หนานะครับดูแข็งแรงดูหรูนะครับแตกต่างกว่าหลายๆยี่ห้อนะครับบางยี่ห้อก็แพงแต่บางนะครับตัวนี้ถือโอเคนะครับ ผมเสียบปลั๊กก่อนส่วนสายไฟนะครับก่อนเสียบเห็นไหมครับตัวนี้เขาจะมีการหัก ส่วนสายไฟนี่ก็ถือว่าโอเคนะครับอาจจะเล็กกว่ารุ่นท็อปๆของบางยี่ห้อไปนิดนึงแต่ถือว่าไม่ได้เล็กเกินไปก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเพราะว่าอย่างเช่นหลายยี่ห้อนะครับก็จะอ้วนนิดนึงนะครับตัวนี้ก็เล็กนิดนึงผอมๆนิดนึงแต่ว่าไม่มีปัญหานะครับใช้ได้นะครับ เดี๋ยวผมเสียบส่วนหัวปลั๊กก็ประมาณนี้เห็นไหมครับเป็นปลั๊กหัวกลมนะครับ ทีนี้ผมก็จะลอง หมุนดูก่อนนะครับ ปึ๊บ กันเวลาเราลองเครื่องแล้วมันบินนะครับ มือหมุนให้มันแน่นนิดนึงก่อน พอละ เดี๋ยวจะลองความแรงนะครับฟังเสียงดูนะครับตัวนี้ ว่าเสียงเข้าประมาณไหนครับ เดี๋ยวดูด้วยตอนที่ผมเปิดมันดิ้นไหมมีการกระชากไหมจับตาดีๆนะครับ ตอนเปิดนะครับมีการกระชากนิดนึงนะครับ แล้วก็เครื่องมีความแรงนะครับเสียงโหดนิดนึงลองใหม่นะครับ นี่ครับ เสียงเฟืองนะครับ ก็เล็กน้อยนะครับก็เหมือนกับหลายๆยี่ห้อที่เคยฟังมาก็ไม่เท่าไหร่นะครับเป็นปกติมันจะมีระยะเฟืองอยู่นะครับ โอเคนะครับสรุปก็คือว่าตอนสตาร์ทเครื่องนะครับก็มีการกระชากนิดหน่อยนะครับส่วนเสียงเครื่องก็ถือว่ารุนแรงอยู่นะครับเป็นอะไรที่มันจัดจ้านนะส่วนการใช้งานจริงเดี๋ยวต้องไปลองอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจับดูนะตอนนี้ความแรงถือว่าโอเคเลยนะครับโหดมากนะครับตรงนี้ นี่เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้นะครับก็ลองไปหาดูนะครับรุ่นนะครับ DWE นะครับ 8100S นะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับตัวนี้แน่น เสียงแข็งแรงจัดจ้านนะครับก็ตามนี้เลยนะครับ น้ำหนักก็ไม่หนักจนเกินไปนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาให้ดูนะครับ DeWalt นะครับ หินเครื่องเจีย DeWalt นะครับรุ่น ironman นะครับประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ